แต่ในมหาอรรถกถาท่านปรับอวหารแก่ภิกษุผู้ยกขึ้นซึ่งภัณฑะที่เขากำหนดไว้ ตนยังไม่ได้เห็น ก็ คงตั้งอยู่ในความเป็นของอันตนกำหนดไว้แล้วนั่นเองเพราะเหตุนั้นปริกัปปาวหาร จึงปรากฏในมหาอรรถกถานั้น อวหารที่กล่าวไว้ในมหาอรรถกถานั้นสมด้วยพระบาลีว่าตังมัญญมาโนตังอวหริ สำคัญว่าเป็นสิ่งนั้นลักสิ่งนั้นฉะนี้แล บรรดาปริกัปทั้งสองนั้นการกำหนดนี้ใดที่เป็นไปโดยนัยยะเป็นต้นว่า ถ้าจักเป็นผ้าสาดกเราจักถือเอาดังนี้การกำหนดนี้ชื่อว่าภัณฑปริกัป ส่วนการกำหนดโอกาสพึงทราบอย่างนี้ภิกษุโลเลบางรูปในพระพุทธศาสนานี้ เข้าไปยังบริเวณของผู้อื่นหรือเรือนของตระกูลหรือโรงซึ่งเป็นที่ทำการงานในป่าก็ดีแล้วนั่งในที่นั้นด้วยการสนทนาปราศัย มองดูบริขารอันเป็นที่ตั้งแห่งความโลภบางอย่าง ก็แลเมื่อมองเห็นพบเห็นแล้ว จึงได้ทำความกำหนดด้วยอำนาจสถานที่มีประตูหน้ามุขภายใต้ปรา ภายใต้ปราสาทบริเวณซุ้มประตูและโคนไม้เป็นต้น แล้วกำหนดหมายไว้ว่าถ้าพวกเจ้าของจะเห็นเราในระหว่างนี้เราจะทำทีเป็นหยิบ เพื่อต้องการจะดูเที่ยวไป จะคืนให้แก่เขาเหล่านั้นแหละ ถ้าพวกเจ้าของ จักไม่เห็นไซ เราก็จักลักเอาดังนี้ พอภิกษุนั้นถือเอาทรัพย์นั้นล่วงเลยแดนกำหนดที่หมายไว้ไปเป็นปาราชิก ถ้าเธอกำหนดหมายแดนอุปจารไว้เดินมุ่งหน้าไปทางนั้นเอง มนสิการพระกรรมฐาน เป็นต้นอยู่ก็ดีส่งใจไปทางอื่นก็ดี ก้าวล่วงแดนอุปจารไป ด้วยทั้งไม่มีสติเป็นพันไทย แม้ถ้าเมื่อเธอไปที่นั้นแล้วโจรช้างเนื้อร้ายหรือมหาเมฆตั้งขึ้น และเธอก้าวล่วงสถานที่นั้นไปโดยเร็วเพราะใคร่จะพ้นจากอุปัทวะนั้น เป็นพันไทยเหมือนกัน ก็ในคำนี้อาจารย์บางพวกกล่าวว่า เพราะในเบื้องต้นนั่นนั่นเอง เธอถือเอาด้วยถายจิตฉะนั้นจึงรักษาไม่ได้เป็นอวหารทีเดียว นี่เป็นนัยยะในมหาอรรถกถาก่อนส่วนในมหาปัจจรีท่านกล่าวไว้ว่า แม้ถ้าเธอรูปนั้นขึ้นขี่ช้างหรือม้าภายในแดนกำหนดแล้วยังไม่ขับช้าง หรือม้านั้นไปเองทั้งไม่ให้ผู้อื่นขับไป แม้เมื่อล่วงเลยแดนกำหนดไปย่อมไม่เป็นปาราชิก เป็นเพียงภัณฑไทยเท่านั้นในปริกัปสองอย่างนั้น การกำหนดที่เป็นไปว่าถ้าพวกเจ้าของจักเห็นเราในระหว่างนี้ เราจะทำทีเป็นหยิบเพื่อต้องการจะดูเที่ยวไป จักคืนให้แก่เขาเหล่านั้นแหละนี้ชื่อว่า โอกาสปริกัป อวหารของภิกษุผู้กำหนดไว้แล้วถือเอาด้วยอำนาจแห่งการกำหนดแม้ทั้งสองเหล่านี้ ดังพรรณนามาอย่างนี้พึงทราบว่าเป็นปริกัปปาวหาร ส่วนการปกปิดไว้แล้วจึงลักเอาชื่อว่าปฏิจฉันนาวหาร ปฏิจฉันนาวหารนั้นพึงทราบอย่างนี้ก็ภิกษุรูปใดเมื่อพวกมนุษย์กำลังเล่นอยู่ หรือกำลังเข้าไปในสวนเป็นต้น เห็นเครื่องอลังการซึ่งเขาถอดวางไว้คิดว่า ถ้าเราจะ ก้มลงถือเอา พวกมนุษย์จะพึงรู้เราว่าสมณะถือเอาอะไร แล้วจะเบียดเบียนเราจึงเอาดินร่วนหรือใบไม้ปกปิดไว้ด้วยธรรมในใจว่า ภายหลังเราจักถือเอาดังนี้ เพียงเท่านี้ การยกสิ่งของขึ้นยังไม่มีแก่ภิกษุรูปนั้นเพราะเหตุนั้นจึงยังไม่เป็นอวหารก่อน แต่เมื่อใดพวกมนุษย์เหล่านั้นประสงค์จะเข้าไปภายในบ้าน แม้ค้นหาสิ่งของนั้นก็ไม่เห็นจึงคิดว่า บัดนี้ ค่ำมืดแล้วพรุ่งนี้ก่อนเถิด พวกเราจึงจะรู้แล้วก็ไปทั้งที่ยังมีความอะไรอยู่นั่นเทียว เมื่อนั้นเมื่อภิกษุนั้น ยกสิ่งของนั้นขึ้นเป็นปาราชิกในขณะที่ยกขึ้น แต่เมื่อภิกษุถือเอาในเวลาที่ปกปิดไว้แล้วนั่นเองด้วยสกสัญญาว่าเป็นของเรา หรือด้วยบางสกุลสัญญาว่าบัดนี้มนุษย์เหล่านั้นไปแล้วพวกเขาได้ทิ้งสิ่งของนี้แล้วเป็นภัณฑไทย เมื่อมนุษย์เหล่านั้นแม้มาในวันที่สองตรวจค้นดูแล้วก็ไม่เห็นจึงทำการทอดธุระกลับไป สิ่งของที่เธอถือเอาแล้วก็เป็นภัณฑไทยเหมือนกันเพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าพวกเขาไม่เห็นสิ่งของด้วยความพยายามของภิกษุนั้น อันหนึ่งภิกษุใดพบเห็นสิ่งของเห็นปานนั้น ยังคงตั้งอยู่ในที่เดิมนั่นเองไม่ได้ปกปิดแต่มีไถยจิต เอาเท้า เหยียบให้เข้าไปในเปลือกตมหรือในทราย พอพันดานั้นอันเธอให้เข้าไปแล้วเท่านั้นก็เป็นปาราชิก การสับเปลี่ยนสลากแล้วลักเอาท่านเรียกว่ากุสาวหาร แม้กุสาวหารนั้นพึงทราบดังนี้ภิกษุรูปใดเมื่อภิกษุทั้งหลาย กำลังจัดวางสลากแจกจีวรใครจะลักส่วนของภิกษุรูปอื่นซึ่งมีราคามากกว่า ที่ ตั้งอยู่ใกล้ส่วนของตนไป ใครจะทำไม้สลากที่ตกไปในส่วนของตนให้ตกลงไปในส่วนของภิกษุรูปอื่นจึงยกขึ้นยังรักษาอยู่ก่อน เธอให้ตกลงไปในส่วนของภิกษุรูปอื่นก็ยังรักษาอยู่เหมือนกันแต่เมื่อใด เมื่อไม้สลากนั้นตกไปแล้ว พอเธอ ยกไม้สลากของภิกษุรูปอื่นขึ้นจากส่วนของภิกษุรูปอื่น เมื่อนั้นพอเธอสักว่ายกขึ้นก็เป็นปราชิก ถ้าเธอยกไม้สลากขึ้นจากส่วนของภิกษุรูปอื่นก่อนกว่าเพราะใครจะให้ตกลงไปในส่วนของตนในขณะที่ยกขึ้นยังรักษาอยู่ ในขณะที่ให้ตกลงไปก็ยังรักษาอยู่อันหนึ่งยกไม้สลากของตนขึ้นจากส่วนของตนในขณะที่ยกขึ้นนั่นเองยังรักษาอยู่ เมื่อยกไม้สลากนั้นขึ้นแล้วให้ตกลงไปในส่วนของภิกษุรูปอื่นพอพ้นจากมือก็เป็นปราชิก แต่ถ้าไม้สลากที่ตกไปในส่วนทั้งสองมองไม่เห็น ภายหลังเมื่อภิกษุที่เหลือไปแล้วนวกะภิกษุรูปนอกนี้ถามว่าท่านขอรับไม้สลากของผมย่อมไม่ปรากฏ ภิกษุผู้เฒ่าจึงพูดว่าคุณแม้ของข้าพเจ้าก็ไม่ปรากฏ นวกะภิกษุถามว่าท่านขอรับก็ส่วนของผมส่วนไหน ภิกษุผู้แก่กว่าจึงแสดงส่วนของตนว่านี้ส่วนของคุณเมื่อนวกะภิกษุรูปโน้นโต้แย้ง หรือไม่โต้แย้งก็ตามถือเอาส่วนนั้นไปภิกษุนอกนี้ ยกส่วนของนวกะภิกษุนั้นขึ้นต้องปาราชิกในขณะที่ยกขึ้น แม้หากว่าเมื่อนวกะภิกษุนั้นถึงจะเรียนว่า ผมจะไม่ยอมให้ส่วนของผมแก่ท่าน และถ้าท่านรู้ส่วนของตนแล้วจงถือเอาเถิด ภิกษุผู้แก่กว่าถึงแม้รู้อยู่ว่านี้ไม่ใช่ส่วนของเรา ก็ยังขืนถือเอาส่วนของนวกะภิกษุรูปนั้นเองเป็นปาราชิกในขณะที่ยกขึ้น แต่ถ้านวกะภิกษุนอกนี้คิดว่าจะมีประโยชน์อะไรด้วยการวิวาทนี้ว่านี้ส่วนของท่านนี้ส่วนของผมจึงพูดว่า จะเป็นส่วนที่ถึงแก่ผมก็ตามถึงแก่ท่านก็ตามส่วนใดดีท่านจงถือเอาส่วนนั้นเถิดดังนี้ ย่อมเป็นอภิกษุผู้แก่กว่าถือเอาส่วนที่ชื่อว่าเขาให้แล้วจึงไม่มีอวหารในการถือเอานี้ ถ้าภิกษุนั้นกลัวต่อความถกเถียงอันพวกภิกษุเตือนว่าคุณจงถือเอาส่วนที่คุณชอบใจเถิด จึงเว้นส่วนที่ดีซึ่งถึงแก่ตนเสียแล้วถือเอาส่วนที่เลวนั่นแลไปภายหลัง แม้เมื่อภิกษุนอกนี้ถือเอาส่วนที่ยังเหลือจากที่เลือกแล้วก็ไม่เป็นอวหารเหมือนกันฉะนี้แล จบกถาว่าด้วยการสับเปลี่ยนสลาก ก็พระอรรถกถาจารย์ทั้งหลายกล่าวไว้ในอรรถกถาทั้งหลายว่าการแจกจีวรอย่างเดียวเท่านั้นมาแล้วในที่นี้ด้วยอำนาจการสับเปลี่ยนสลาก แต่ควรนำเรื่องเกิดขึ้นแห่งปัจจัยทั้งสี่และการแจกมาแสดงไว้ด้วย ก็แลครั้นกล่าวไว้แล้วอย่างนี้แล้ว จึงกล่าวคาถาปรารภจีวรที่เกิดขึ้นตั้งต้นแต่เรื่องหมอชีวกนี้ว่า พระเจ้าข้าขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงรับคู่ผ้าที่ทอในแคว้นสีพีของข้าพระองค์เถิด และขอทรงอนุญาตคฤหบดีจีวรแก่ภิกษุสงฆ์ด้วยเถิดดังนี้อันมาแล้วในจีวรขันธกะ กล่าวบิณฑปาตกถา ตั้งแต่ต้น แต่สูตรนี้ว่า ก็โดยสมัยนั้นแลกรุงราชคฤห์มีภิกษาฝืดเคืองมนุษย์ทั้งหลายไม่อาจทำสังฆภัต จึงปรารถนาจะทำอุเทสภัตนิมันตภัตสลากภัตปขิกภัตอุโปสติกภัต ปาติปฏิกภัตดังนี้อันมาแล้วในเสนาสนะขันธกะ กล่าวเสนกถา ตั้งต้นแต่เรื่องภิกษุฉัพพคีนี้ว่าก็โดยสมัยนั้นแลพวกภิกษุ สัตตรสวัคคี ซ่อมแซมวิหารแห่งใดใดแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ชายแดนด้วยหมายใจว่า พวกเราจักอยู่จำพรรษาในวิหารนี้